Commit เนี่ย ใช้เวลานานไหมครับใน Debian หรือโปรเจกต์อื่นๆก็ตาม
คือ พูดถึงใน GNOME ผมไม่ได้มีสิทธิ์ commit จริงๆนะครับ
เออ
ผมมีสิทธิ์ commit แค่คำแปลเท่านั้น
อ๋อฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นโค้ดทั่วๆไปนี่ผมจะต้องขออนุญาต maintainer ครับ ก็คือจริงๆแล้วผมไม่ใช่ว่า patch ที่เข้าไปนี้ผมอาศัยสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ผมอาจจะโชคดีตรงที่ว่าผมไม่ต้องเล่นการเมืองมาก คือเข้าไปในคือ GNOME ช่วงแรกๆในช่วง GNOME 2.0 เนี่ย พอดีว่า ผมไม่ทราบเหตุผลของโอเวนเทเลอร์คนที่ สร้างโปรเจกต์ Pango ขึ้นมา เขาเอาภาษาไทยเป็นตัวอย่างแรกๆ ผมไม่ทราบเหตุผลเหมือนกัน มันเป็นความโชคดีของเราตรงที่เขามาสนใจภาษาไทยพอผมส่ง patch เข้าไปเขาก็เลยรับแบบ ไม่เสียเวลานานมาก นะฮะ ก็เลยกลายเป็นโชคเป็นดวง
เหมือนเออใช่ถ้าผมเท่าที่ผมดูเหมือนว่าที่เรา active กันมากๆแล้วบอกว่าส่งไปแล้วเหมือนกับว่ามีอีเมลที่ผมเห็นอีเมลตอบกลับไปมามากๆเนี่ยจะเป็นทางเนี่ยปังโกะเนี่ยแหละที่อะไรนะเหมือน ถามอะไรไปแล้วตอบเร็ว
ใช่ใช่
เออกว่าอื่นๆนะถ้าเทียบกันเนี่ยครับ
คือตอนนั้นตอนที่ทำงานกับ GNOME 2.0 ตอนนั้นผมสนุกมากๆครับเพราะว่ามี response
อ๋อคือ อันนี้มันเกี่ยวด้วยไหมเรื่องเมื่อกี้พี่ออสพูดถึงเรื่อง feedback มัน feedback มันสำคัญอย่างนั้น
สำคัญครับ แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ GNOME เขาตั้งโครงการขึ้นมา คือเขา บอกว่าเขาจะต้อง I18N เนี่ยจะต้องเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นั่นคือ goal ของเขาเขาจะต้องได้ first class
อืม
internationalization
อืมคือใช้ได้กับทุกๆภาษาหลายๆภาษาเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอแชร์เรื่องการเมือง ในการ <laughs> ในการพัฒนานิดหนึ่งเรื่อง relationship ครับคือ รุ่นที่แล้วของ Ubuntu มันมีอันนึงผมทำงานแปลไม่ทัน มันเป็นหน้า home ของ Firefox เวลาเราเปิดแล้วมันออฟไลน์ครับ คือปกติถ้าเปิดแล้วมันจะเข้าหน้าที่เป็น Google Search ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ได้ต่อเน็ตมันจะมีข้อความอะไรสักอย่าง ผมก็แปลเสร็จ ส่งเข้าไปแล้วพอมันออก RC หรืออะไรเนี่ย ข้อความมันยังไม่ปรากฏ ผมก็เลยถามจรูที่พูด session ที่แล้วนะครับ ที่เขาทำ run patch ผมก็ถามจรูเนี่ยแปลแล้วทำไมมันไม่เห็นขึ้นมาเลย เขาก็บอกว่า อ๋อ มัน freeze ไปแล้ว freeze ไปแล้ว freeze ไปแล้วคืองานแปลจะไม่เข้าแล้ว แปลหลังจากนี้จะไม่เข้าจรูนบอก แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยให้ แล้วก็ได้เข้าแล้วก็ release ออกมาก็มี คือทั้งที่จริง ๆ ถ้าผ่านกระบวนการปกติมันควรจะไม่มีภาษาไทยในนั้นแล้ว แต่ว่า ด้วยอำนาจแห่งการเมือง <laughs> ก็ทำได้
จริงๆถ้าพูดแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ไม่ได้เชิงขนาดนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นเพราะว่าเขาไว้ใจเราอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะอย่าง
คือ ยังไงล่ะ ก็ความรู้จักอะครับ ก็ relationship นี่แหละ
ซึ่งมันก็ต้องอาศัยการพัฒนาใช่ไหม
เหมือนอย่างที่ออสบอกก็คือ ไม่พอไม่ได้สนิท อะไรมากไม่ได้ เขาก็ เอาไว้ก่อนแต่นี่พอรู้จักกันก็เดี๋ยวจัดการให้
ซึ่งถ้าเป็นพูดถึงแบบนี้คือการพัฒนาเนี่ยคือนอกจากจะเขียนหมายว่าโอเคนักพัฒนา ซอฟต์แวร์อะไรอย่างอื่นก็ว่าไปแต่ว่าพูดถึงโปรเจกต์ที่ต้องทำงานร่วมกันนะ Open Source เนี่ยไอ เขาเรียกว่าไงนะ skill ของการ เรียกว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย <laughs> เรียกว่า
Communicate
อะไรเงี้ยมันสำคัญมากไหมครับ
ก็สำคัญครับก็คือเรา
หรือจริงๆเราคุยกันด้วย patch ไม่ต้องคุยหรอกส่ง patch ไปเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
คือเราคุยกับเขาเนี่ยจะต้องพยายามไม่ใช้อารมณ์ ก็คือ ไม่ใช่ว่ากะว่า เข้าไปบ่นว่าทำไมเมื่อไหร่มึงจะทำให้อะไรเงี้ย ส่วนมากจะโดนปฏิกิริยาแบบตรงกันข้าม ก็คือเราต้องพยายามพูดแบบไม่ใช้อารมณ์แล้วก็พยายามให้เหตุผลให้ข้อมูลให้ชัดเจนที่สุดว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเราคิดว่าควรจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยยิ่งอธิบายละเอียดเท่าไหร่เขายิ่งจะ โอเคคุณอุตส่าห์ลงทุนอธิบายขนาดนี้เอารับก็ได้วะอะไร
แต่บางครั้งเวลาผมแบบไปแจ้ง bug อันนี้ประสบการณ์จากแจ้ง bug ใน Bugzilla เงี้ยบางทีผมเขียนอะไรไปผมอาจจะเขียนไม่รู้เรื่องก็ได้มั้งแล้ว บางคนก็ตอบดีนะโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยจะตอบดีหมายว่าคนที่แบบถูก assign ว่าอยู่ในกลุ่มนี้แต่ว่าบางทีก็จะมีคนเข้ามาตอบว่าแบบว่า อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยส่ง patch มา อะไรแบบเนี้ยพี่รู้สึกไงคือผมเนี่ยเป็นคนที่ ผมสามารถ ดูได้ว่าอะไรมันผิดแล้วก็รู้ว่ามันควรจะเป็นยังไงที่ผมคิดว่าถูกแต่ว่าผมเองไม่มีความสามารถในการเขียนส่ง patch อะไรแบบนั้นเนี่ยพี่คิดว่าไงมันจำเป็นไหม
ครับ ก็คิดว่าการมี patch ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันคือทุกครั้งที่ผมจะพยายามอธิบายเนี่ย ผมจะพยายามไล่โค้ดดูก่อน บางทีส่วนมากเลยก็คือจะได้ patch เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วพอได้ patch ปุ๊บผมค่อย ไปไล่เรียงอธิบายตั้งแต่ต้นว่าทำไมถึงปัญหาคืออะไรแล้วผมเสนอแก้อย่างนี้แล้วดู patch ผมว่าโอเคไหม ก็คือ อธิบายทั้งหมดรวดเดียว
ตอนพี่ oss คุยกับ QT ก็อย่างนี้เหมือนกันแล้วป่ะครับ
อ๋อไม่อาจจะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งซึ่งทางเราอาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียดมาก ซึ่งผมว่าโอเคผมว่าหนึ่งนะเรื่องการอธิบายก็ต้องให้ชัดเจนแต่อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือ การที่เรามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นั้นมากกว่าแค่เรื่องของเรา
ของตัวเรา
เช่นสมมุติเราสนใจเรื่องภาษาไทยแต่เราเนี่ยเข้าไปยุ่งด้วยเรื่อง bug อื่นๆ bug ทั่วไปเราไป contribute มีงานอะไรที่เราอาสาเราช่วยอะไรเงี้ยมันก็ผมว่าตรงนั้น น่าจะช่วยได้มากครับ
เหลืออีก2นาทีครับผมดูตามเวลานะครับที่ได้รับมาจากเลนนะครับแล้วก็Wrap up คือ ผมนึกไม่ออกคือคุยมามันก็เหมือนกับว่า เราก็พูดมานะว่ามันยังไงนะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอย่างจริงๆตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ถอนตัวออกมาไม่ว่าจะเต็มตัวหรือถอนแบบครึ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตามอย่างคุณมะระยังอยู่ซีป้าอยู่ ซีป้ายังอยู่เหมือนกัน
ก็สถานะไม่ค่อยมั่นคงแต่มันก็ไม่มั่นคงมาตั้งนานแล้วแล้วก็คงไม่มั่นคงไปอย่างมั่นคงอะไร
คุณ พี่ออสตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ ครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใช้ ซะมากกว่า
เดี๋ยวคุย
ผู้ใช้ Open Source
กันต่อได้ตอนบ่ายเรื่องนั้น
ครับ
แล้วพี่เทพตอนนี้
ก็ยังถอนไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับ
ไอ้นะครับ
ก็คือยังถอนตัวไม่ขึ้นเท่าไหร่ ออกมาก็คือหลักๆผมก็ยังพยายาม จับอยู่แต่ก็
คือหมายว่าถึงแม้ไม่ได้ทำงานในองค์กรที่เขาผลักดันเรื่อง Open Source แต่ตัวเราเองก็ยังทำงาน Open Source อยู่
คือ
ทำงานอยู่เพราะ
เข้าใจพี่เทพอะคือประมาณว่าถ้า ถอนตัวมันต้องมีคนทำแทนก่อนไม่งั้นมันวางตัวไม่ได้ ไม่มันเหมือนกับอะไรนะถ้า เราตายแล้วไม่มีวิญญาณพอตายเราจะไปเกิดไม่ได้อะไรเงี้ยต้องเฝ้าที่ไว้ก่อน
ปอบปอบ ปอบปอบ
ไม่แต่
ต้องมีทายาทนะครับ
ที่สำคัญก็คือผมยังต้องใช้มันทุกวันนะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาแล้วผมยังมองเห็นทางแก้อยู่ผมก็ยังทำไปเรื่อยๆ
คือสุดท้ายฐานของหลายๆคนเหมือนกับว่าเพราะเราเป็นคน ที่ใช้มันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
คือถ้าวันหนึ่งพี่ออสเลิกใช้ Qt แล้วว่ายังจะสนใจทำอะไรเกี่ยวกับ Qt อยู่ป่ะ น่าจะน้อยลงเกี่ยวเนอะโอเคหมดเวลาแล้วไปได้เนอะ <laughs> ก็ ไม่รู้เดี๋ยวสุดท้ายผม มีไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเผื่อเป็น record ไปด้วยเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง license เรื่องถึง feedback เรื่องถึงว่า มาทำงานอะไรนี้เนี่ยเพราะว่าเห็น license แล้วรู้สึกว่ามันทำงานต่อได้ไม่ถูกดองไว้ต่างๆเนี่ย ผมเห็นพี่เทพหรือหลายๆคนในเมนูเนี่ยให้ความเห็นเกี่ยวเรื่องล่าสุดเนี่ยเรื่องกรณีฟอนต์อะไรเนี่ยคิดว่าเรื่อง license ที่มันสำคัญมากไหมไม่ต้องพูดถึงเรื่องฟอนต์โดยเฉพาะก็ได้แต่ว่าไอตัว license เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรในอนาคตอะไรต่อไปเนี่ยคิดว่า license กับการพัฒนา Open Source มันสำคัญแค่ไหน
ก็คือ Open Source จะได้รับการพัฒนาต่อปรับปรุงต่อตามโมเดล Open Source หรือเปล่า License คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คือคนอื่นเขาจะมีสิทธิ์ทำอะไรได้แค่ไหนก็อยู่ที่ License ที่เราเขียน ถ้าเกิดว่าเราเขียน License แบบกักๆเนี่ยเราก็ ส่วนมากเขามองแล้วก็อย่าไปสนใจมันเลย มันไม่ได้เต็มใจเปิดเท่าไหร่หรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากก็จะไม่มีใครมาเหลียวแล ครับ
พี่ออสว่าไงครับ
เห็นด้วยกับพี่เทพอย่างมากนะครับแล้วก็สนับสนุนให้พวกเราถ้ามีโอกาสอยู่ในหน่วยงาน ที่เขียน license แบบกักๆก็ต้องช่วยกันผลักดันว่าให้มันชัดเจนคือของคุณจะแจกไหมไม่แจกไม่ต้องแจกถ้าจะแจกทำให้มันชัดเจนนะครับ
นะ ครับ คิดว่าไงบ้างครับ
ไม่ได้จะแก้ตัวหรือจะออกตัวเลยนะครับก็คือเดี๋ยว
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
<laughs> คือเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเนี่ยจะมี session ที่ เรื่องนี้แหละก็ถ้ารู้สึกว่าอะไรมันไม่ถูกไม่ควรก็ไปช่วยกันผลักไปช่วยกัน หาทางเพราะว่าก็มีพี่ที่ออฟฟิศที่จะพูดตอนบ่ายแล้วก็อนุชิตแล้วก็ผมที่พยายามแล้วแต่มันก็สุดหนทาง ที่จะไปได้ก็ถ้าไปช่วยกัน คุยหน่อยก็เผื่อจะช่วยขึ้นได้บ้าง
สุดท้ายของสุดท้ายแล้วครับหนักใจไหมครับที่เห็นแต่หน้าเก่าๆในห้องนี้ครับ
อันนี้ผมเข้าใจปัญหานะคือเด็กรุ่นคือในรุ่นเราเนี่ยโตขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรทำไง ก็อยู่กับคอมพิวเตอร์เล่น Linux อะไรไปแต่เด็กรุ่นใหม่มันเกิดมามันมี AF Hi5 Facebook มีวนิดาอะไรเงี้ยมันมีอย่างอื่นให้ไปทำมันก็เลยไม่มาอย่างนี้ไง
รุ่นผมก็มีอังสุมาลินครับ หนักใจไหมที่แบบยังมีแต่หน้าเก่าๆครับสุดท้ายแล้ว
ผมว่าที่หนักใจน่าจะมีแต่หน้าผู้ชายมากกว่า
ผู้หญิงหนึ่งคนในห้องครับตรงนั้น
ครับก็หนักใจนิดหน่อยแต่ก็ได้เห็นอย่างวันนี้เรามีงานเรามีกิจกรรมก็ หวังว่าจะดีขึ้นในอนาคต คือถ้า เยอะกว่านี้ได้ก็ดีพูดถึงนะ หน้าใหม่ๆนะ นะ
ครับก็เหมือนทุกคนนะครับคืออยากให้ มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะไม่งั้นก็เดี๋ยวมันก็ไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวมันก็จะตายไป ไม่มีอะไรคือรุ่นหน้าถ้าเกิดว่ามีแต่ user ไม่มี developer เลยก็ มันก็คงจะมีแต่บั๊ก ไม่มีใครแก้
ขอบคุณมากครับทุกคนครับก็ นะครับไปกินข้าวเดี๋ยวครับสวัสดีครับขอบคุณครับ